สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไวรัส และพร้อมส่งลิงก์มาให้ด้วยนะครับ อย่ากดครับ หรือถ้าไม่แน่ใจย้อนถามกลับไปบอกว่าเฮ้ยเธอหรือเปล่า เธอส่งอะไรมาหรือเปล่า เขาจะบอกว่าฉันเปล่า ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ก็ปิดซะ ประเภทที่สองคือเป็นพวกอะไรก็ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้า บนหน้า News Feed ของเรา ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ เช่นมีแบบเป็นเหมือน thumbnail วิดีโอบอกว่าอะไรครับ ดาราคนนี้คลิปลับหลุดเฉพาะดาราต่างประเทศด้วยนะ และเป็นภาษาภาษาอังกฤษ อันนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนเหมือนกันว่าจะเป็นไวรัสนะครับ เพราะฉะนั้นเจออะไรที่แบบมันผิดธรรมชาติเมื่อไหร่ อย่าไปคลิกอย่าไปกด เพราะบางทีคุณกดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถทำให้เกิดการแพร่ออกไปทันที และประเภทที่สามคือไวรัสที่มาทางแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันต่างๆบน Facebook เนี่ย เวลาที่มันจะทำอะไรได้เนี่ย มันต้องได้รับการยินยอมจากเราก่อน ใครเคยเล่นเกมบน Facebook บ้างนะครับ เลี้ยงหมู ใครเลี้ยงบ้าง ปลูกผักนะครับ เล่นใช่ไหมครับ เวลาจะเล่นก่อนจะลงโปรแกรมนั้น เขาต้องมีการคลิกให้เราอนุญาต allow ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยแอปพลิเคชันทุกตัวต้องมีการอนุญาต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอเขาให้เลือกว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ไม่อนุญาตไว้ก่อน เพราะบางครั้งอนุญาตปุ๊บเขาเข้ามาแล้วทำการโพสต์ข้อความแทนคุณได้ทันทีนะครับ นั่นคือวิธีการป้องกันนะครับ ถ้าตั้ง Facebook ใหม่แล้วนะครับ ให้สองคำถามสุดท้าย แล้วอยากให้คนที่อยู่ในกลุ่มวิชาต่างๆที่เราตั้งไว้ย้ายเข้ามาใน Facebook ใหม่ ต้องถามว่า Facebook ใหม่นี่หมายถึงอะไรครับ กลุ่มหรือเพจหรืออะไรครับ ใครถามครับคำถามนี้ไม่ Facebook อะไรครับ กลุ่มหรือเพจครับ กลุ่มโอเคนะครับ ถามทางไกลตอบทางไกลมาเลย ก็เหมือนกันครับ ก็คือว่าใช้วิธีว่าเอาลิงก์ของกลุ่มใหม่เนี่ยไปโพสต์ เอาเอาลิงก์ของกลุ่มใหม่เนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มเก่านะครับ วิธีเดียวเลยครับ แล้วให้เขาตามเข้าไปกดกัน ลบหน้าเพจยังไงครับ เหมือนกลุ่มหรือเปล่า อ่าเมื่อกี้อธิบายไปคร่าวๆแล้วครับ ในหน้าเพจคลิกตรง edit page หรือแก้ไขหน้า จะมีข้างล่างข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาจะมีคำว่าลบหน้าเพจนั้นอย่างถาวรก็ลบไปได้เลยนะครับ จะง่ายกว่ากลุ่มครับ โอเคนะครับ เราก็ขอสรุปตรงนี้แล้วกันว่าวันนี้ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเป็นการแนะนำเครื่องมือต่างๆแล้วกัน ซึ่งในส่วนของการไปประยุกต์ใช้เนี่ยคงต้องเรียนตามตรงว่าอาจารย์แต่ละท่านก็จะเจอข้อจำกัดที่แตกต่างกัน สภาพแวดล้อมสถานการณ์ที่แตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าวันนี้เราได้เรียนรู้แง่มุมหนึ่งแล้ว อยากให้ทุกคนไปฝึกพัฒนาเรียนรู้จำได้ไหมครับ ความเข้าใจพื้นฐานประการที่สามคือว่า social media เป็นศาสตร์ที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้เพราะฉะนั้นวันนี้บางคนเพิ่งเริ่มต้น นะครับกลับไปแล้วอย่าหยุดอยู่แค่นี้กลับไปพัฒนาเรียนรู้ต่อนะผมดีใจที่เห็นอาจารย์ที่ลำปางหลายๆท่านเนี่ยกลับไปปุ๊บเริ่มต้นลงมือทำแล้วเอามาแชร์ดีใจมากที่เห็นนะครับกลับมาเข้ามาแชร์ตรงนี้ผมจะได้มีส่วนร่วมในการคอมเมนต์แสดงความเห็นให้อาจารย์จะได้ต่อยอดต่อไปนะครับและสุดท้ายนะครับ Facebook Twitter Social Media YouTube ต่างๆพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อคุณก้าวเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยให้รู้ว่ามันต้องก้าวไปเรื่อยๆคุณไม่ใช่เรียนรู้ครั้งเดียวจบเพราะฉะนั้นถ้าทำนะครับมันต้องทุ่มหัวใจ ต้องตั้งใจทำนะครับแล้วคุณจะได้เห็นศักยภาพของมันคุณจะได้เห็นว่านักเรียนนักศึกษาต่างๆที่คุณสอนอยู่เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากคุณมากขึ้นจากสื่อต่างๆที่ไปประยุกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้เราเห็นแล้วจากตัวอย่างอาจารย์หลายๆท่านที่เขาได้ลงมือใช้ไปแล้วแล้วหวังว่าสิ่งที่อาจารย์แต่ละท่านพูดมาในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้นะครับที่จะกลับไปแล้วผมเชื่อว่าจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของอาจารย์แต่ละท่านมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะไปเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านอื่นๆต่อไปนะครับในส่วนของผมก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดตรงไหนเร็วไปตรงไหนช้าไปตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้นะครับด้วยเวลาที่จำกัดก็ ถือว่า เป็นการทำความรู้จักกันแล้วถ้ามีอะไรมากกว่านี้นะครับคุยกันทาง Facebook ก็ได้หรือมาเอานามบัตรผมไปแล้วก็แลกเปลี่ยนคุยกันทางอีเมลหรืออะไรต่อไปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ